กลายไปจักหน่อยใบกับบ่าวเกาหลีก็มาคอมเมนต์
เออ
แล้วก็อ่านบ่เป็น
อ่านบ่ออก บ่แม่นอ่านบ่เป็น โอ้ หนูสิเข้าห้องน้ำยากลำบากเดะมื้อนี้
เนี่ย แล้วบ่อ้วนคือเบียดซ้ายคือเขารังสิต
เช้าโพด บ่มีคนเบิ่ง
คือออกไปแปดเก้า
แม่นบ่บ่แม่น
เลาลงข้างล่าง
บ่แม่นคนละคันอันนี้มันออกแดงออกเขาเขากว่านี้
โอ้
ขนาด
มืดตึ๊ดตื๋อ
ขนาดป้ายเสียผมยังบ่เห็นว่ะ
อ้ายเบิ่งโลด เบิ่งพระอาทิตย์ แสดงว่ามันบ่แม่น พี เอ็ม ถ้าพี
บ่แม่น
เอ็ม มันสิ มันต้องเห็นพระอาทิตย์
เห็นบ่ก้อนขี้ฟ้าแล่นเลยลุ่นๆๆๆอยู่นั่น
จอดไปจับเอาซะติ
โอ้จับเฮ็ดหยังตั้งแต่ตอนนั้นไปเอ่อตอนบวชอยู่เทิงภูนั่น
โอ้โฮ
ก้อนยังก้อนขี้ฟ้าตัวแฮ่งหนาว
ป่ะ เราต้องจอดซื้อบักแตงโมก่อนเดะ
เออ กายขาบัดใดก็เย็นจ้อยกายขาบัดใดก็เย็นจ้อยเพราะปานนั้นโอ้ย
อือแต่แต่อยู่เทิงภูอากาศดีอีหลี
คุมื้อคนยังหลายอยู่คือเก่าบ่
คือเก่าหั้นล่ะ
ลงน้ำได้บ่ล่ะคือหนาว
แต่ว่าเงินเงินนั่นเหลือน้อยแนวขึ้นไปก็มีแต่อยู่วัดจัดการให้เบิดเนาะค่ากินนั่นเรื่องกินเรื่องหยังก็มีแต่อยู่หั้นเนาะ
คือหนาวแท้ลงน้ำได้บ่ล่ะ
เออไปฮอดก็ถิ้มโฟมตุ้มลง
ลง เดี๋ยวสิพา
เที่ยร้อนมันก็
โลด
กันก่อไฟท่าป้าเราต้องบ่ก่อไฟทางนี้
สิเที่ยว
เราต้องไปก่อไฟทางพู้น มันสิควันหาเรา
เออ
<coughs> โอ้โฮ
แรงอีหลีว่า
อ้าว มันหัวตั้งแต่มาเดะ ตอนมื้อเช้านี้ก็บ่เย็นปานใดเดะเนาะ ตอนเราตื่นมาแหม
ว่าท่วงทางเรามันบ่เห็น
ก็ยังว่าอากาศจะลดลดลงห้าองศาเทื่อเดียวเลยเนาะ
อืม เราเปิดแอร์เบอร์สองพร้อมนะ จักฝุ่นจักหมอกแล้วเด้อ แยกบ่ออก อันซุมไปกางเต็นท์คือสิม่วนคัก อือ ปวดหัว ปวดหลัง เพราะว่าต้องแวะปั๊มก่อนสิฮอดหม้องอันนั้นน่ะ ก่อนสิฮอดหม้อง อั่น อั่น หาปลา จั่ง <coughs>
หมอกแรงอีหลี คันว่าฝุ่น พี เอ็ม ปานนี้ตายเบิดแล้วคน
บ่ดอก คัน พี เอ็ม มันบ่ขึ้นไปฮอดเทิงฟ้าดอก <laughs> มันก็อยู่แต่ข้างล่าง ความกดอากาศต่ำ
ไปแนมบ่เห็น
กล้องเรามันก็ดีโพดเดะ มันก็เหลียวบ่เห็นเดะว่ามันเป็นหมอก เออ มื้อนี้คนเบิ่งหลาย
จะบอกมาอีกอยู่บ่มื้อนี้
อืม โอ้เหมือนแล้ว
มันก็เหลือเงินอยู่สองร้อย คือกันล่ะ โทรศัพท์เหลืออยู่สองร้อย
ปานนี้ยังบ่เหมือนเนาะ
ว่าจั่งใดมันบ่เห็นฮอดพระอาทิตย์
อืม
ไปแฮ่งไปแฮ่งสิอันนี้หลายเพราะว่ามันเป็น
มันอยู่ใกล้เขา
บ่แม่นมันบ่แม่นใกล้เขา มันอยู่นำคือจั่งทุ่งนาอากาศมันอันนี้มันหมอกแล้วมันมีต้นไม้มีหยัง
เรียกเรียกยังบ่
มันบ่ค่อยมีตึกมันบ่มีตึกนี่มันก็ นั่น แฮ่งหลายมันสิหนา
หน้ากล้องเราก็ถ่ายบ่ค่อยได้คือเก่า เพราะว่าถ่ายแล้วมันบ่เห็น กล้องมันดีเกิน
ส้มมีบ่ล่ะน้อย
นี่บักขาม
บ่ได้กระดันเด้ออาทิตย์นี้
ร้านก็มี
ยังอยู่บ่
ย่างสามหน่วยสี่
สองหน่วย <chuckles> สองหน่วยบ่
สี่หน่วยนี่ล่ะมั้งขาดจ้ะ
บ้านนี้บ่ได้ว่า ย้านเขา มาว่าถิ้มขยะว่าสิพากันเก็บบักทันอยู่กับบักอื้อ
จังว่ามันว่าอยู่บักทันยามทันหน่อยบ่
บัก บักทัน บักทันหวาน
โอ้
มันแต่ว่ามันหน่วยบ่ใหญ่ หน่วยส่ำใหญ่กว่าโป้มือจักหน่อยนี่ล่ะ กำลังเหลือง
เราหวานดี
คิดบ่พ้อว่าขี่รถออกมาจอดข้างนอกก่อนแล้วย่างเข้าไปใหม่ สิว่าไปลักของอีกล่ะ
เดี๋ยวไปต่อดีกว่า
นั่นเห็นบ่เขาเจ้ามาคอมเมนต์แล้วเขาเจ้าบอกว่าหมอกลงจัดมาก ไปตอบเขาเจ้าก่อนตอนแรกนึกว่า พี เอ็ม ว่าจั่งซี้ เอ้าเขาเจ้าได้ยินแล้วเหรอ ต้องพิมพ์ตอบ
บอก comeback เลยว่าคุณ comeback บัดนี้
<chuckles> ตอนแรกนึกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า
เพราะว่ามันก็สิปนกันนั่นล่ะ
แม่นมันก็ปนกันอีหลีนั่นล่ะ
เดี๋ยวหมอกลงมันก็ดีอย่างหนึ่งเนี่ยมันไป เกาะเอาฝุ่นได้ ความชื้นไปเกาะฝุ่นมันก็
บ่ดีส่ำฝนตก คันฝนตกนั่นอันนี้กว่า
อ๋อเป็นน้ำเนาะ
ก็แม่นอยู่ฝนตกมันก็ล้างเนาะ ฝุ่นเกาะนำหลังคานำหยังก็ได้ล้างออกเนาะ
เอาไปเจ้าถามว่าเราไปไส
ไปหาปลานั่นแหล้ว หาเล่นน้ำแล้วอากาศหนาว
ไป ไปทางไหน นครนายก ค่ะ ไปทางนครนายก
แต่ว่ามันต้องลงลงโฟมไปถ่ายแล้วเนาะน้ำนำว่า
ว้าย ห่าเที่ยโทรศัพท์ตกน้ำสิเฮ็ดจั่งใด
ผู้ใดอยากได้ปลาส่งที่อยู่มาเด้อ
โอนเงินมาให้พร้อม
ค่าส่งเก็บปลายทาง
โอนเงินก่อน
ให้ปลาฟรี
ได้ปลาฟรีจ่ายจ่ายเงินเอง
แต่ว่าเสียค่าส่งเอา <chuckles> เสียค่าส่งเอง
บ่ได้อุดรูน่ะทาง
มาให้มันไหลเลย
ว่าไอ้น้ำเย็นเย็นไว้
โอ้ หวานจึ้ง
เนาะ
แต่ไม่ไม่บ่มีอิหยังเลยแบบบ่นัวแต่ว่าหวานอย่างเดียว
ชูรสอยู่ข้างหลังรถนี่
จักบาท
หยิบ
อืม เว้าบ่เป็นน่ะอินโดนีเซีย อ่านออกอยู่ แต่ว่า แต่ว่าเว้าบ่ได้ อันนี้ อันนี้มาจากอินโดนีเซีย
ผ่านไปน่ะ
เขาเจ้า เขาเจ้าบอกว่า Hello I'm come from I'm from Indonesia
ก็สิส่งส่งที่อยู่มาแหมเด้อสิตากปลาแห้งไปให้กิน
<chuckles> เลาฟังรู้เรื่องบ่ล่ะ
ปลาประเทศไทยแซ่บแซ่บ เอามาฮอดพี้ตึกบ่ค่อยมีหมอกแล้ว
อืม จางออกแล้ว เรา เราผ่านประตูมิติมาแล้ว
ก็สิว่าฉันอยู่อินโดนีเซีย
อืม บอกว่าสวัสด
ก็ว่าเขามาจาก
ี มันมาจากประเทศอินโดนีเซีย เออ เพิ่นมาจากประเทศอินโดนีเซีย
เจ้าเว้าไทยบ่เป็น ข้อยอ่านภาษาเจ้าบ่ออกเดะ
อ่าน อ่านภาษาอังกฤษออกอยู่ แต่ว่าอย่าเป็นภาษาอินโดเดะ
แต่แปล แต่แปลบ่ได้
แปลได้ก็งงๆซาวๆไปแหล้ว
บางคำมันก็อ่านได้อยู่เดะล่ะแต่ว่ามันหั้นแปลบ่ได้
เอาเขาใช้อันนั้นเด้เขาใช้แปลภาษาเด้ เงิดเงิดแต่ว่า เรือนช่างว่าฝ้ามันพังฝ้ามันพองมันอันนี้ก็บ่บ่เฮ็ดนี่แหม เห็นแต่พองอยู่ว่าซั้น
ไปสิเขา
โอ้ย เจ้าของก็แซะออกก็สาบเอาตั่ว หรือบ่ได้เสียเงินมันบ่อันนั้นบ่
ก็บ่ได้เฮ็ดอันนี้ก็ยังเป็นให้ลูกน้องเฮ็ดให้เอาเตียงเฮ็ดอันนี้ให้ ทาสีบ้านเห็นถ่ายรูปมาให้เบิ่ง ว่าให้กูไปถ่ายให้เขาห้องพื้นกูไปทาประตูให้ประตูหน้าบ้าน
เออทารั้ว ตูหยังอั่น ไม้เฌอร่าหักแล้ว
หึ
ไม้เฌอร่า อั่นหักไปสองอันมั้ง ตัดง่าไม้ใส่มื้อนั้นเดะหัก
อือเงียบ
กูว่าว่าเออ
มึงอย่าเปิดเด้อ
วานก็บ่รถไปพ้องหนูก็พอไปอยู่หั่นบ่มีใครเชื่อใจ
อิหยัง
บ่รู้หนูก็แปลอยู่นี่ล่ะ
อิหยังสำหรับคุณ
โอ ยู โอ เค
เออ อิหยังสำหรับคุณนี่ ฉันอิหยังนี่ตัว
ของอ้ายบ่มี
ตัว ตัวนั้นมันนั่นน่ะ
แปลภาษา บุญบ่มีบุญแปลภาษา
บ่ได้โหลดเดะบัด
เดี๋ยวหาก่อน แปลอังกฤษเป็นไทย นี่เด้ง่าย
พู้นน่ะไปฮอดไส
คือจั่งว่าเขาติดตามเราแล้วบ่ ประมาณนั้นบ่ เพราะว่าคันถ้าพิมพ์อันนี้แปลว่าฉันสมัครให้คุณแล้ว น่าสิแบบว่า
เนี่ยคล้ายๆว่า
น่าสิแปล น่าสิประมาณว่าติดตามเราแล้วล่ะมั้ง คิดว่า
ว่าฉันติดตามคุณเนี่ย
อืม เออ แม่น คำนี้แปลว่าสมาชิก แปลว่าติดตามเราอยู่
ซับสไครบ์
อืม บ่แม่น Subscribe
เขาสิสับ สับตะไคร้มาฝาก ใส่ต้มปลา บ่มีตะไคร้เดะมื้อนี้
อืม อ้ายก็ไปจอดเอา อั่น หม้องร่มม่วงตั่ว เราปลูกไว้
โอ้ย หอมม่วงมันเหี่ยวเบิดแล้ว มันแห้ง
อ๋อ บ่ได้ใช้ใบมันแหม เราใช้หัวมันโอ้
มันแห้งมันเหี่ยวไปเบิดติแหล้ว
บ่แม่นเลยบักแตงโมหนูเหรอวะ
บ่อึดดอก
โอ๊ย พาตั้งแต่กบอ่านอันนี้หลาย เด้
หยังดอกมื้อนี้คนผู้ซื้อน้ำไปคือเก่าหั้นล่ะมื้อนี้ หาคนซื้อน้ำให้กิน
เป๊ปซี่นะ
เออ
ว่าสิกินส้มย้านมันนั่นคร้านเข้าป่าเลย
บ่เดะล่ะหวานอยู่ มันบ่ส้ม
พอแล้วมันสิปวดขี้เด้อ
โอ้ จั่งใดก็ได้เข้าคือเก่า น่ากิสิไปจอดเข้าห้องน้ำ
เอาสองรอบแล้วเดะมื้อเช้าออกเติบหนึ่งคือกันอยู่เดะแต่มัน
คืนนี้คิดว่าเข้าห้องน้ำย้านท้องเสียอยู่ว่ะ กินอันนั้น น้ำส้มสายชูเก่ากับผงรส
ของเจ้าของมีอยู่คือบ่ใส่
บ่เห็น
อยู่หั้นเด้ อยู่อั่น ชั้นอยู่ข้างหลังเราเด้เนาะป้าเนาะ
ใส่แล้วจั่ง
ข้างเตียง
อืม
แต่น้ำส้มสายชูเก่าเขา อั่น ที่เขาหายถุงไว้ตากแดดตากลม มาใช้กระเพาะปลา ท้องเสียซะเนาะว่ะ ไคอยู่บ่เสียว่ะ ยัง
ก็พอป้าเพิ่นก็ได้น้อยบาทแพงก็แพง โอ๊ย บ้าตาย มื้อลุ้นอยากกินเฮ็ดกินเอา
เฮ็ดให้กินแหน่
ไป ไปเฮ็ดบ่เป็นให้อยู่ซื่อซื่อ เอาแบบอั่น
เอาอยู่ซื่อซื่อสิกินจั่งใดล่ะ
แบบแบบ อั่น อั่น ต้มก๋วยจั๊บบ่เอาเด้อ เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ท่า
โอ้ย ตั้งอยากให้มันเหนียว
เออ มันกินยาก มันบ่แซ่บ
แซ่บก็บ่ต้องกินซั้นตั่ว
อือ ก็บ่กิน มื้อนั้นก็บ่ได้กิน
เออ บ่ยากเลย วัยรุ่นก็บ่ได้เฮ็ดดอก สำบาย
หนูก็บ่อยากจักเที่ย สำบายคือกันล่ะวะ
แล้วแต่ไผแหล้ว ท้องไผท้องมันตั่ว โอ้ ปีนี้ไปหากินไก่ทางใดน้อ พี่น้องคนจีนคือบ่มีน้อบาดนี้
<chuckles>
ฮ้วย
<chuckles> ซื้อกินเองตั่วเนาะ
แต่ว่าอยู่คลองเจ็ดก็สิพอได้กินอยู่ดอกหวา
ว่าซั้นสิทาบ้านใหม่บ่ เตรียมการแล้วเนาะ
เออ
ฮอดบ่
ว่าแต่รู้
บ่ได้มาทางนี้
ว่าแต่รู้เดะว่ามี มีพี่น้องเป็นคนจีน
บ่ได้มาทางนี้บ่ ได้ละมั้ง
โอ๊ย ไปซื้อเอาโลดอยู่ตลาดจักอึดจักอยาก
เอ้า บ่มาก็ขี่รถไปกินก็ได้ตั่ว ขี่ไปกินเอาคักคัก
ค่าน้ำมันแพงกว่าเจ้าของซื้อกินเองเนาะ
อา เอ้า มันจั่งได้ ก็ยังว่าไปกินของจีนแหมฮ้วย
คือได้ยินว่าอีน้องเฟิร์นมันสิไหว
เออ เขาก็ไหว้คุปีล่ะ ซุมเขานั่นเชื้อสายจีนเขา
ปีที่แล้วมันบ่ได้ไหว้ ไหว้บ่
ซุมเก๊กซุมแกวเขาก็ไหว้คุปีนั่นล่ะ
คันอยู่บ้านนี่
มีแต่เจ้าของล่ะบ่ได้ไหว้หยังจักเที่ย
เอาจะไหว้เฮ็ดหยังเนาะ เราบ่แม่นคนจีนแหม
บ่ไหวจั่งใดไหว
ไหว้คุมื้ออยู่ ไหว้อยู่ อันนี้ไหว้ยามเช้าน่ะ เอาไปล่ะไปไป ฟ้าวไป
แลงมาก็ แลงมาก็ไหว้แล้วไหว้อีก ไหว้แขนเดียวแล้วพอ ไหว้แล้วก็วาง ไหว้แล้วก็วางอยู่หั้นแหล้ว แล้วก็เป๋บัดนี้
ไผไหว้ก็สิให้กินนำหมู่นั่นล่ะไป
เรา อั่น แม่ย่านางเราดีอยู่แล้ว เราบ่เคย เห็นบ่ อั่น พ่อใหญ่ อั่น คนตื่นธรรมเลาว่า เอาตั้งแต่เทศกาลสงกรานต์ก็พอแล้ว มันเป็นประเพณีไทยแท้แท้
แดดคือออก
ผมย้านหนาว
เบิดหม้องแล้วเดะ
แดดหนาวเดะบ่แม่นแดดร้อนเดะ แดดคือสิร้อนมันแดดหนาว
บอกว่าจอดเอาลังแหน่เพียงเนาะป้า <laughs> มื้อนั้นเนาะ อั่น อั่น ไปเฮ็ดงานแม่นบ่ บัดทีนี้ อั่น รถติดอยู่ตรงนั้นบ่ ก็เอาลังมาถิ้มกองบักใหญ่เลยหนูเอาไว้อ้ายซั้นดอก บ่แม่นพอจอดอยู่ติ <laughs> สิได้หลายบาทอยู่เดะ
อ๋อ
ที่รู้
ลืมเฮ็ด อสมไว้
ฮัลโหล
ฮัลโหล เออ
ฮัลโหล ส่งลูกน้ำส่งไลน์ให้ยายไป ส่งมื้อนี้นะ
โอเค
ส่งไป
เออ เดี๋ยวสิส่งให้
ของวันที่ ของวันที่วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ยี่สิบหก
เออส่งผ่านทุกทุกรอบป่ะนี่
ส่ง อาทิตย์หนึ่งหั้นก็ส่ง มันสิขึ้นแจ้งเตือนอยู่ อืม
ประประเมินอ่ะนะไปประเมินผู้เฒ่าอ่ะ
อือ
ครับครับ
ตลอด ครัวครัวครัวเรียนอ่ะ
แม่เอาไปเข้า อั่น อั่น ระบบแล้วแม่นบ่
เอาไปเขาแล้ว
เออ ๆ เดี๋ยวเบิ่งให้แป๊บหนึ่ง
แต่ว่าเอาเครื่องนี้นี่แหละไปเขา
เอ้า คันเอาเครื่องนั้นก็ต้องให้บักอ้วนเฮ็ดให้แหล้ว มันก็บ่ได้เข้าในเครื่องเฮ้ย
แม่เพราะว่าแมวกัน
หรือว่ามันเข้าในระบบเดี๋ยวหนูลองเข้าไป login เบิ่งก่อนว่ามันเข้าบ่ แล้วเฮ็ดจั่งใดหั้น
เครื่องนั้นเพราะว่า ฮะ
แล้วเฮ็ดจั่งใดหั้น
อ่าประเมินว่าเขาเจ้ามีโรคอีหยังบ่นั่นล่ะโรคประจำตัวโรคเบาหวานบ่แล้วอายุเขาเจ้าเท่าใดกดอายุไปพร้อม แล้ววันนี้ก็
มันต้องใส่เลขบัตร
ถ้ามันผ่านแล้วก็เบิ่งอีกครอบครัวใหม่
มันต้องใส่เลขบัตรประชาชนเขาเจ้าบ่
นะ ก็ย้ายเอาไปใส่แล้วแม่มื้อน่ะ
บ่นั่นล่ะสมมุติว่า
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอยู่ในนี่บ่มีเด้เบิ่งแล้ว
แงะ
แล้วเราย้ายเอาบัตรให้ให้อันหมอก็เพชรหมอก็แล้วว่าส่งแล้วแล้วก็แสดงว่ามันเข้าของมึงพุ่นเด้ บ่ได้เอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปเฮ็ดเด้
บ่คันบ่ว่าเอา
บ่หมอ
มันอยู่ในระบบแหม เขา มันอยู่ใน อั่นสมาร์ท
เออนั่นล่ะ
อสม. แหม เอาเครื่องใดเฮ็ดก็ได้ล่ะ
เออนั่นล่ะ เออหมอก็เรา
เออ
บ่หมอก็เราส่งแล้วแล้วว่าบัดนี้แม่มาบังอยู่นี่มันบ่มีเด้
เออ บ่ เออ
แสดงว่ามันส่งไปของของเก็บเด้
บ่แม่น อีแม่เข้าใจบ่ว่า บ่ว่าเราสิ เอาเครื่องใดเข้าก็ช่างมันสิอยู่ในหั้น เพราะมันข้อมูลมันจะอยู่ใน อั่น อส อสมาร์ท อสม. อยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าข้อมูลเขาเจ้าเข้าไปแล้วอะ แม่นเอาเครื่องไผเข้าก็ช่าง
เออเออนั่นล่ะ
คือข้อมูลมันอยู่ในหั้นอยู่
เออ
เขาอีกแล้วบ่
แล้ว บ่จำ บ่เกี่ยวกับว่าโทรศัพท์ไผ
ตอนนี้มีแต่
เออนั่นล่ะใช่เลย
อืม อืม
เขาเขามื้อนี้เขาก็เอิ้นครอบครัวเด้
สาวบาทเด้อ
อืม
ผู้ใดอายุเท่าใดผมมันอายุเท่าใดผู้ไป
น่ะ จั่งซั้นล่ะ
คนในครอบครัวยายหลายเด้อ
เออเออมันจะมีที่ว่าไอ้อีมันส่งเข้าให้นั่นน่ะ
มันอาจมันอายุเท่า ยี่สิบกว่า
เออ เดี๋ยวลองเบิ่งในหั้นก็ได้ อือ ๆ ถ้าทันนั้นเดี๋ยว
พอเบิ่ง
มันติดอิหยังเดี๋ยวสิโทรหาอีกเที่ยหนึ่ง เออมา
แล้วเราประเมินทุกครอบครัวที่แม่รับผิดชอบแล้ว
เออ เออ
ของยายหยุดนำ
เออ
ประเมินแล้วชูไป
แต่ว่าของอีเจ้บ่ได้ประเมินเดะ
ของเขาก็
เพราะว่าอีเจ้มันบ่มีข้อมูล
เพราะว่า บ่มีมันออกแล้วมันมันมันเป็นเขตรับผิดชอบอีเอียนอ้อมแล้ว
โอเค
อืม มันก็ของยายนิ่ม
หมายถึงว่าของเรามันอั่น
ของยาย
ได้หลายแล้ว ของอีน้องอ้อมมันได้น้อยซั้นบ่ เอ้า อ้อมใด
เออมันจะแบ่งกัน
บ่แม่นอ้อม
อ้อมคนเขียน
เป็นของพ่อใหญ่เถียน บ่แม่นเป็นของอีอ้อม
เออ
เออ เออ เออ แค่นี้ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดเลยเด้อเพราะว่ามันจะ
ถ้ามันติดหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรหา
เขาให้เฮ็ดแล้ว
เออ